ดูดวงชาวราศีสิงห์ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งให้รีบทำสิ่งนี้ด่วน สุดๆด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค จังหวะดีๆโอกาสทองเข้ามาสู่ตัวท่านท่านเชื่อหรือไม่นะผมรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นะผมให้รีบทำสิ่งนี้ด่วนสุดๆเขาเชื่อกันว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะผม จะถูกนะผมเปรียบเสมือนอะไรครับผมเบิกบุญมาใช้จนหมด ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศพระผงไพลีพินาศ ครับผมครับสามารถสั่งนะครับสั่งกับทางช่องได้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า แล้วทำไมต้องพบไพลีพินาศเขาเชื่อกันว่าศัตรูจะพังพินาศ นะพระผงไพลีพินาศวัดบวร นะครับผม ศัตรูจะพังพินาศเขาเชื่อกันอย่างนั้นให้พบไพลีพินาศครับผมการคุณสายมนต์ดำเรื่องราวได้รับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับผมสนใจทักมาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับเป็นพระเก่านะครับพระเก่านะครับทักไลน์มานะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาท่านคิดหรือนะผมรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เรื่องบังเอิญนับนักวิทยาศาสตร์ต่างๆเขาบอกว่าหนึ่งในล้าน ที่จะได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยได้ยากมาก แต่บอกได้เลยว่าสำหรับเรื่องเลขเสี่ยงนำโชคหรือว่าเรื่องดวงดวงชะตาหรือเรื่องไสยศาสตร์เนี่ย เราก็บอกว่าไม่มีเรื่องบังเอิญ นะขอพรจากพ่อปู่ ขอพรจากปู่เสือปู่สิงห์ปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีหน้าวัว ขอพรสิ่งต่างๆองค์พญานาค โดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้เฮงให้รวยให้ปังให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จ แต่พอท่านได้มาแล้วเนี่ยต้องรีบอะไรครับผมมันเปรียบเสมือนอะไรครับ มันเปรียบเสมือนเบิกบุญมาใช้นั่นเอง เบิกบุญมาใช้จนหมดไม่เหลือเลยครับผมพอไม่เหลือจะเกิดอะไรขึ้น ครับผมท่านก็ไปจากโลกนี้ไงครับ ครับผมพอไม่มีบุญมันก็หมดบุญไงก็หมดบุญก็ไปจากโลกนี้นี่ครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าพอถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยให้รีบเลยทำสิ่งนี้ก็คือรีบไปทำบุญนั่นเอง อย่างแรกเลยต้องเป็นบุญใหญ่ท่านจะทำบุญเล็กๆไม่ได้ นะครับจะไปแจกขนมนมเนยแน่นอนครับต้องแจกกับผู้ทรงศีล ครับผมบุญใหญ่คืออะไรครับผมธรรมทานวิหารทานสังฆทานต้องทำบุญใหญ่พระสี่รูปขึ้นไปเป็นสังฆทาน วิหารทานการสร้างวัดวาอารามฝากเงินบวกเงินช่วยเหลือถือว่าใช้ได้จะแบกปูนแบกอิฐฉาบปูนสร้างวิหารก็ถือว่าใช้ได้ นะผมธรรมทานนะผมบอกสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวที่ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคน บ่งบอกได้เลยว่านี่คือบุญใหญ่เพราะฉะนั้นดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับ รู้เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆเขาบอกจะทำบุญยังต้องใช้เทคนิคเลย ถ้าผมรู้ว่าเนี่ยบุญใหญ่ก็ทำครับจะส่งผลยังไงอธิษฐานจิตไม่อธิษฐานจิตก็ส่งผลชาติหน้า ครับชาติหน้าก็คือชาติต่อไป แต่ถ้าจะอธิษฐานจิตขอให้เกิดผลฉับพลันข้าพเจ้าในช่วงนี้เลยให้รวยเดี๋ยวนี้อธิษฐานดีๆขอดีๆนะครับ แต่ผมถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งให้รีบทำสิ่งนี้อย่างด่วนเลยกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเจ้าทวยเทพขอให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยไปอันตรายทั้งปวง ภูตผีปีศาจหมู่มารขอให้เงินเนี่ยเก็บเอาไว้อย่างมิดชิด ครับซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อสิ่งดีๆให้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมเทวดาเข้าข้างต่อเมื่อท่านอยู่ในศีลธรรม นะผมถ้านำเงินเหล่านี้ไปเสี่ยงเลขเสี่ยงนำโชคต่อไป นะครับผมก็อาจจะเป็นเก้างวดติดแต่ถ้าไปทำผิดแผกแหวกแนวบอกได้เลยจะไม่เหลือแม้แต่บาทเดียว ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งให้รีบทำสิ่งนี้บ่งบอกได้เลยว่า The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะครับผมจังหวะดีๆเข้ามาการส่งมอบเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มในตำแหน่งดวงชะตา The Lover เทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าต้องมีถูกใจท่านสักคน ครับผมถ้าไม่มีถูกใจอย่าอย่าฝันเลยครับรางวัลที่หนึ่งยาก นะครับผมนี่เป็นความเชื่อในสิ่งต่างๆในสิ่งที่เกิดขึ้นในดวงชะตา ถ้าท่านมีโชคมีลาภให้เร่งทำบุญกุศลวาสนาเป็นคนดีถวายจัดหนักจัดเต็มนะครับ ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องให้ค่าครูหมอซันได้ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับรับฟังต่อกันยาวๆคำทำนาย
ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะพบกับความท้าทายในการทำงานอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารและการสื่อสารสามคุณอาจต้องเผชิญกับความยุ่งยาก ในการจัดการเอกสารสำคัญหรือสัญญาต่างๆซึ่งอาจมีข้อผิดพลาดหรือต้องแก้ไขบ่อยครั้งทำให้งานไม่ราบรื่นอย่างที่ควรจะเป็น ตัวอย่างเช่นคุณอาจกำลังทำโปรเจกต์สำคัญ ที่ต้องมีการเซ็นสัญญากับลูกค้าแต่กลับพบว่ามีข้อความในสัญญาที่ไม่ชัดเจน หรือต้องแก้ไขหลายครั้งทำให้กระบวนการทั้งหมดล่าช้า และสร้างความกดดันให้กับทีมงาน นอกจากนี้การสื่อสารในที่ทำงานก็อาจเป็นไปอย่างยากลำบากสามคุณอาจพบว่าตัวเองเข้าใจผิด หรือถูกเข้าใจผิดบ่อยครั้งทำให้เกิดความสับสน และอาจนำไปสู่ความขัดแย้งได้เช่นคุณอาจส่งอีเมล แจ้งรายละเอียดงานให้ทีมแต่กลับมีคนเข้าใจผิด และทำงานไม่ตรงตามที่คุณต้องการ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเป็นไปในทางลบเสมอไปในช่วงนี้คุณจะมีพลัง และความกระตือรือร้น ในการทำงานอย่างเต็มที่สี่คุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหญ่ที่ท้าทายความสามารถของคุณนี่เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้แสดงศักยภาพ และความเป็นผู้นำของคุณออกมา ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้เป็นหัวหน้าทีมในโครงการใหม่ ที่สำคัญของบริษัท ซึ่งต้องใช้ทักษะการบริหารจัดการและความคิดสร้างสรรค์อย่างมากแม้จะมีความกดดันแต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพิสูจน์ความสามารถของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจมีโอกาสในการขยายกิจการหรือได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจสี่แต่ ต้องระมัดระวังและตรวจสอบรายละเอียด ให้ดีก่อนตัดสินใจเนื่องจากอาจมีความเสี่ยงแอบแฝงอยู่ ที่สำคัญคุณต้องระวังเรื่องการถูกใส่ร้าย หรือถูกวิพากษ์วิจารณ์ ในที่ทำงานอาจมีคนไม่หวังดีพยายามทำลายชื่อเสียงหรือผลงานของคุณดังนั้น ควรรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน และระมัดระวังคำพูดและการกระทำของตัวเองให้มาก ด้านการเงิน ในเดือนการเงินของชาวราศีสิงห์ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างมั่นคงคุณยังคงมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะจากงานประจำนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆหรือมีรายได้เสริมจากช่องทางอื่นๆด้วย ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับโบนัสพิเศษ จากการทำงานล่วงเวลาหรือมีรายได้จากงานฟรีแลนซ์ ที่ทำในวันหยุด ซึ่งช่วยเพิ่มพูนรายได้ของคุณได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามในเดือนนี้คุณต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเป็นพิเศษ เนื่องจากคุณอาจมีแนวโน้มที่จะใช้เงินฟุ่มเฟือย หรือซื้อของให้ตัวเองมากเกินไป โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกอยากตอบแทนตัวเอง หลังจากทำงานหนักและอาจใช้จ่ายเกินตัวโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่นคุณอาจตัดสินใจซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพงที่อยากได้มานาน หรือจองแพ็กเกจท่องเที่ยวสุด หรูโดยไม่ได้วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดปัญหาทางการเงินในภายหลังได้ นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้แม้ว่าจะมีข้อเสนอที่ดูน่าสนใจเข้ามาแต่ก็ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบการลงทุนในหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซีที่มีความผันผวนสูงอาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีในตอนนี้ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายในเดือนนี้อาจไม่สูงมากนักแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจคุณอาจพบว่ามีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องแม้ จะไม่ได้มากเท่าช่วงเทศกาลแต่ก็เพียงพอที่จะรักษาสถานะทางการเงินของธุรกิจไว้ได้ ที่สำคัญในช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกเครียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากขึ้น สาม อาจเป็นเพราะค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นหรือรายได้ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ดังนั้นควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและพยายามควบคุมการใช้จ่ายให้อยู่ในงบประมาณที่วางไว้ ด้านความรัก สำหรับชาวราศีสิงห์ที่โสดเดือนนี้ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในเรื่องความรักสามคุณอาจมีโอกาสพบเจอคนใหม่ ที่น่าสนใจแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะเจอกับรักซ้อน หรือคนที่มีคู่อยู่แล้ว ดังนั้นหากมีใครเข้ามาจีบ หรือแสดงความสนใจควรตรวจสอบประวัติและสถานะให้ดีก่อนที่จะเปิดใจ ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้พบกับหนุ่มหล่อหรือสาวสวย ในงานสังสรรค์ และรู้สึกถูกชะตากันมาก แต่ต่อมากลับพบว่าเขาหรือเธอมีคู่อยู่แล้ว ซึ่งอาจทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและเจ็บปวดได้ สำหรับคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ และดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างมากขึ้น สาม ซึ่งอาจทำให้คู่ของคุณรู้สึกหวาดระแวงหรือไม่มั่นใจควรระมัดระวังในการวางตัวและพยายามสร้างความมั่นใจให้กับคนรักอย่าให้เขาหรือเธอรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งหรือไม่ได้รับความสนใจ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจไม่หวานชื่นเท่าที่เคยเป็นมาหนึ่ง อาจเป็นเพราะทั้งคุณและคู่รักต่างมีภาระหน้าที่ และความรับผิดชอบมากขึ้น ทำให้มีเวลาให้กันน้อยลงแต่สิ่งสำคัญคือยังคงมีความเข้าใจ และไว้วางใจ ซึ่งกันและกัน ตัวอย่างเช่นคุณอาจต้องทำงานล่วงเวลาบ่อยขึ้น เพื่อให้ทันเดดไลน์ของโปรเจกต์สำคัญในขณะที่คู่ของคุณก็อาจ ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อทำงานทำให้มีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยลงแต่หากทั้งคู่ยังคงสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ และเข้าใจในภาระหน้าที่ของกันและกันความสัมพันธ์ ก็จะยังคงแน่นแฟ้นได้